อู้ ตกใจปะเอ้ย กูเพิ่งเปิดคลิปเองมึงฆ่ากูแล้วเหรอ โอเค ทุกคนอาจจะสงสัยว่า ผมกลับมาเล่นเกมนี้อีกทำไม ก็คือ ผมอยากเล่นนั่นแหละ แต่ไม่ใช่ที่อยากเล่นธรรมดา ผมจะมาเก็บดาบทั้งหมดในแมป ซึ่งในแมปมีทั้งหมด ยี่สิบ กว่าดาบ ไม่ก็ ยี่สิบ เป๊ะ ผมเก็บไปได้แล้วหนึ่งดาบ รวมดาบนี้ด้วย ดาบธรรมดา กับดาบอะไรไม่รู้ กับดาบป่ามั้ง ดาบรากไม้ ต้นไม้ของพ่อ ซึ่งถ้าเราโดนฆ่าในเกมนี้ ดาบทั้งหมดจะถูกรีเซ็ต และต้องเริ่มเกมใหม่หมด นั่นคือความเหนื่อยของผม โอ้ย พูดจนหายใจแทบไม่ออกละ โอ้ยใช้เวลาเดินนานมาก กว่าจะเก็บได้แต่ละดาบเราต้องมาระวังผู้เล่นในแมปนี้ด้วยนะ มันโคตรอันตรายอะ เฮ้ยนี่ไง ดาบแห่งความยุติธรรม มันก็ไม่ค่อยยุติธรรมหรอก อุ้ย ดีนะผมเก็บก่อน และก็ดาบคลาสสิกเมื่อเวลาเรากระโดดแล้ว เราจะสามารถลอยได้เหมือนในแมปคลาสสิกแต่ก่อน อุ้ยผมจะไม่เก็บ เพราะว่าถ้าผมเก็บไปน่าจะรกที่นะ งั้นขอไปเก็บดาบสองดาบนี้เลยละกัน ซึ่ง อุ้ย อุ้ย หูเกือบตก หัวใจผมสูบฉีดเลือดมา
คือไอ้คำตรงเนี้ยผมพูดมั่วนะ ไม่ต้องไปสนใจหรอก
ตอนนี้เราได้มาทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก ดาบ เหลืออีกสิบสี่ดาบ ตรงนั้นไม่มีนะ ผมน่าจะจำได้ ตรงนี้มันมีทางลงปะ ชีบละ ผมโดนดัก อ้าว เรียบร้อย ดาบนี้มันเดินเร็วอ่ะ ผมไม่ค่อยชอบเร็วอ่ะ เดินเร็วแต่ เออ ไม่ ไม่ จะมาแจ้งเตือนทำ โอ้ไม่ ผมต้องเริ่มเกมใหม่หมด โอเค ขึ้นลิฟต์ ขึ้นลิฟต์ เร็วๆ เร็วๆ อุ้ย ดาบดาร์ก ดาบดาร์กไนท์ <laughs> ผมไม่รู้ผมตั้งชื่อมัน แต่ดาบเนี้ยโคตรโหดเลยนะทุกคน แม่งแพรี่ได้ด้วย อืม อืม ดาบน้ำแข็งดาบต่อไป โอ้ยลื่นลื่นลื่น สิ่งที่ผมเกลียดที่สุดเลยนะ ไอ้ดาบยุติธรรมนี่แหละอะ โอ้ย แล้วกูเดินให้มันชนทำไมวะเนี่ย เออก็จริงแหละ ผมจะเดินชนอยู่แล้วแหละ ผมนึกว่ามัน damage น้อยไง ไม่ค่อยเคยเดินเท่าไหร่ ปกติหลบได้ ตึ้งตึ้งตึ้งอันนี้ดาบคลาสสิกมาก่อนล่ะ เฮ้ยผ้าพันแผลโอ้ยชิว แต่ไม่เป็นไร อันนี้คืออะไรอ่ะ ผมขึ้นไปได้ปะ อุ้ย <gasps> รองเท้าอะไรวะเนี่ย รองเท้าอะไรอะรองเท้าจีนอสเหรอ ผมกำลังจะไกลจะผมกำลังจะ ผมกำลังจะไปเก็บดาบไฟเออร์แล้วนะครับ ดาบไฟ เฮ้ย ผมเจอของสำคัญแล้วว่ะ ของที่แบบมันจะทำให้ผมผจญภัยเก็บดาบได้ง่ายมากขึ้น โดยที่ไม่ต้องโดนฆ่า โดยไม่ต้อง โดยที่ไม่ต้องโดนอะไรเลย ผมมาแล้ว ผมมาแล้ว ฟึ่ม อ่ะ กูเก็บได้ กูเก็บได้ กูแย่ง กูแย่งมันไปแล้ว กูแย่งมันไปแล้ว กูแย่งอีนั่นไปแล้ว กูใช้รองเท้าบีสวอมเลย เอากูต้องกระโดดก่อนเหรอ อ๋อ ต้องตกจากที่สูง ดาบลัทธิโบราณ โอเค ผมเก็บมาละ เฮ้ย อยากรู้ว่าว่าตรงนั้นคืออะไร ผมก็ไม่เคยเข้าเหมือนกันนะ เห็นว่ามัน ดูแบบไร้ประโยชน์ดี ดู ดู ดูท่าว่า นั่นน่าจะตามกูมา เฮ้ย เข้าดิ กูจะหลอกดักฆ่ามันเลยเนี่ย เออเออเออโดน โดนดาบพิษแน่ โดนดาบไฟแน่ แค่นี้แหละ เพียงแค่ผม กดอะไรแม่งก็จะวาร์ปละ วาร์ปไปตรงล็อบบี้ ที่มีดาบคลาสสิกอยู่ คนน่าจะจำได้นะ ต่อไปดาบต้นไม้รักพ่อ โอเคผมมาละ อุ้ยไม่กด shift lock อ่ะ โทรศัพท์เป็นไรวะ เกาะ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  เสียว เสียวหลังว่ะ กลัวโดนตุ๋ย อะไรอ่ะ ดาบอะไรอ่ะ ดาบไม่อ่ะ อู้ไอเชี่ยวอย่างเท่ ทำไมอ่ะ มันใช้ได้แค่รอบเดียวเองเหรอ อุ้ย มันคือดาบของใคร มันคือดาบของใคร เอาแล้วกูถือได้แค่ตัว เอา เอา มันนับว่าเป็นดาบไปเนี่ย อ้าว มันไม่นับว่าเป็นดาบแล้วกูจะยิงมันทำไม เออ อ๋อ <gasps> โอ้ย มาแล้ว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 เว้ย ดาบที่แบบโอ้โหกูอยากได้มานานแล้วดาบแบบ ดาบนี้ดาบนี้ดี เย้เด้อกลายเป็นสปริงไปแล้ว เหตุผลที่ผมชอบดาบนี้สุดๆไปเลยก็คือแม่งกระโดดได้แล้วแม่งกระโดดแบบโคตรสูงอะ ดู เอ้าไม่กระโดดให้กู เออมานี่แหละดาบยุติธรรมเรายังไม่ได้เลยนี่หว่ามามามา เจอกูแน่พวกที่อยู่บนเนี้ยเสร็จกูหมด ผมมีอยู่โชคดีไปนะ ที่ไม่เจอกูอะ เอิ่ม กระโดด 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 นี่แหละดาบน้ำแข็ง ครับว้าว โอ้โห ตุ่ม ปั๊บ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 เออนั่นแหละ เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวก่อนนะ อู้คนเล่นแบบอยู่นี่แค่สามคนเอ้ยไม่เจอโชคดีโชคดี โอเคมาเริ่มเก็บใหม่ถึงแม้ว่ามันจะเสียมันจะเสียได้แต่ก็แลกเพื่อความแบบเพื่อความตื่นเต้นเร้าใจ เฮ้ยก่อนที่แท่นนั้นจะมาผมต้องรีบลงก่อนปะ โอ้ไม่เดี๋ยวค่อยกลับมาเอาแล้วกันไอ้นั้นน่ะ ผมจะไปเอาดาบของต้นต้นไม้รักพ่อดาบต้นไม้รักพ่อ ดาบแม่งเป็นรากผมก็เลยชอบเรียกแบบนี้นะ เอ้า โอ้โหถ้ามันจะติดมันจะทำมาทำไมวะเนี่ย เฮ้ย อย่ามาจริงดิอย่ามาจริงดิ แล้วกูกระโดดแล้วกูฟันเรียบร้อย อืม อืม เสี่ยวโดนตุ๋ยว่ะ ตรงก็ไม่ได้เดี๋ยวมันก็หันหน้าจอให้กูอีก เช่นละ ทุกคนเฮ้ย